สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับ ขวดละ สองร้อยสี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณเจ็ดโตฮอดสิบโตนะครับ อายุกะเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ห้ามื้อขึ้นไปนะครับบ่เกินสี่สิบห้ามื้อ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ คาร์โบมอก ขวดขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก สามร้อย กิโล ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากากเกลื้อน เหลือบไรนะครับงัวอายุตั้งแต่ ยี่สิบ มื้อขึ้นไปใส่ได้นะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่บ่มีผลนะครับ ใส่ได้นะครับ ขวดละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เงินโอนค่าส่งห้าสิบ บาท เก็บปลายทางค่าส่ง เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับ ดอม่านะครับ ขวดขนาด หนึ่งร้อย ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะพี่น้อง เงินโอนส่งฟรี เก็บปลายทางกับมีค่าส่งนะครับ เพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาเที่ยวชมนะครับ หาอาจารย์สำริดนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งนะครับอาจารย์
<laughs> ครับผมอาจารย์สำริดอินเฉลียวครับเจ้าของป่าลานฟาร์มครับ
ครับ
วันนี้จะพามาดูแหล่งเสบียงของป่าลานฟาร์ม
ครับ
เป็นเราปลูกหญ้ากินนีหญ้าขนหญ้าเนเปีย
ครับ
หลายอย่างนะครับเพื่อสลับกันกินสลับกันถ้าเขาเบื่อตัวไหนแล้วก็เปลี่ยนให้เขา
ครับ
เหมือนเขากินข้าวแหละกินกินนะกับข้าวซ้ำๆเขาก็จะเบื่อ
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีกับข้าวเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ตอนนี้ณตอนนี้อ่าเรากำลังใช้หญ้ากินนีอยู่
นะ
กินนีแปลงนี้ปลูกมาจะเป็นสิบปีแล้วนะสภาพก็ยังยังแน่นอยู่นะครับอันนี้สองเดือนสองเดือนนิดๆที่ตัดเนี่ยนะครับมันถึงตัดงวดที่แล้วเนี่ยสองเดือนก็จะโตขนาดนี้ล้มแล้วตอนนี้นะครับก็กำลังเริ่มจะออกดอกนะหญ้าหญ้ากินนีเนี่ยเขาเป็นพืชวันสั้นนะครับฉะนั้นพอถึงเดือนตุลาเนี่ยจะเริ่มออกดอก
ครับ ครับ ครับ
นะมันพอเราจะให้น้ำก็ไม่ค่อยโตเขาก็โตขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะออกดอก
ครับ อ๋อ
นะครับ
ที่ตัดแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ตอนนี้อันนี้เป็นข้อจำกัดของหญ้าหญ้ากินนีหญ้ารูซี่ทุกชนิดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพืชอายุวันสั้นพอถึงช่วงหน้าหนาวเขาจะออกดอก
ครับ ครับ
เราใส่น้ำก็จะไม่ค่อยโตแต่ว่าช่วงช่วงหน้าแล้งช่วงหน้านี้เราก็จะมีหญ้าเนเปียตรงนู้นนะครับ
อีกแปลง
อีกแปดไร่นี่ตรงนี้นะครับแปดไร่อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> งามมากนะไม่ทันวันนี้ปีนี้กินไม่ทันแล้วแหละ
ครับ อาจารย์พูดถึงข้อแตกต่างนะครับ เรื่องผลผลิตเรื่องโปรตีนหญ้าที่อาจารย์ปลูกอะครับ
อ่า อ่า
เอา
ถ้าถ้าเป็นหญ้าหญ้ากินนีเนี่ยนะมันจะเป็นที่เหมาะสำหรับที่เนินนะที่ระบายน้ำได้
เอาตรงนี้
นะครับ แล้วก็ผลผลิตค่อนข้างสูง งัวชอบกิน
ครับ
ถ้าเป็นที่ลุ่มเราต้องปลูกหญ้าอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
นะเลือกปลูกถ้าเป็นที่ลุ่มทางฟาร์มป่าลานเนี่ยใช้หญ้าขน จะเป็นหญ้าขนหรือหญ้าแพงโกล่าก็ได้แต่ว่าเราใช้หญ้าขนเพราะว่าพอถึงหน้าน้ำเนี่ย
ครับ
น้ำมันท่วมแปลงแปลงนั้นน้ำท่วม นะท่วมสองสามเดือนเลย
ครับ
นะแล้วก็หญ้าขนเนี่ยไม่ตายน้ำแห้งเขาก็ขึ้นมาใหม่นะผมก็เลยปลูกหญ้าขนแต่อันนี้เป็นที่เนินแล้วก็ปลูกหญ้าหญ้ากินนีนะแปลงนี้สามไร่
ครับ
นะสามไร่นี่กินตัดทีนึงก็ ร่วมร่วมสองเดือนนะกว่าจะหมด
อ๋อ
ตัดรอบเดียวเนี่ยนะงัวยี่สิบตัวนะครับนี่ไปนี่กลับมาเนี่ยยี่สิบตัว
ครับ วนกลับรอบเดียว
วนกลับรอบเดียวนี่วัวกินได้ยี่สิบตัวละนะ
ครับ
ค่อนค่อนเทเลอร์เลย
ครับ
นะผลผลิตค่อนข้างสูง อันนี้แปลงนี้ก็หลังจากตัดนี้ก็ก็จะพักตัวแล้วแหละเพราะว่าเขาถึงช่วงต้องออกดอกแล้ว
ครับ
จากนี้เราก็จะย้ายไป แปลงหญ้าขน หญ้าขนเนี่ยเขาจะไม่มีช่วงพัก นะมีน้ำเมื่อไหร่เขาจะโต
ครับ
นะดังนั้นหญ้าขนก็จะมีกินได้ทั้งปีเลยถ้าเรามีน้ำสูบน้ำใส่มีใส่ปุ๋ยมันก็จะกินได้ทั้งปี
ครับ
ไม่มีผลกระทบ นะ หญ้าเนเปียก็เหมือนกันหญ้าเนเปียผลผลิตสูงมาก
ครับ
นะแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดเหมือนกันหญ้าเนเปีย
ครับ ไป เดี๋ยวไปดู ฝั่งเนเปียนะครับ
อันนี้อันนี้เรา ช่วงหน้าแล้งนี่เราจะใช้น้ำสา ราดนะครับ
ครับ
เป็นปุ๋ยเป็นน้ำน้ำเสียที่จากโรงโรงงานน้ำตาลนะครับเป็นก็ทำแอลกอฮอล์นะฮะ ก็หมัก หมักแอลกอฮอล์แล้วจะเป็นซากยีสต์แล้วก็เป็นของเสียแล้วก็ให้เขามาเทให้ ที่เห็นเนี่ยหญ้าจะงามมากนะครับ
ครับ
ประมาณสักเดือนกุมภามีนาเนี่ยเริ่มมีน้ำสาแล้ว
ครับ
ผมจะให้เขามาราด พอราดเนี่ย ขึ้นงามมากนะครับ
ก็จะงามต่างกันเลยนะครับ <chuckles>
ต่างกันเลยนี่อย่างนี้อย่างนี้คือถูกยะน้ำสาอันนี้ไม่ถูกน้ำสานี่เพราะว่าอยู่ขอบขอบ
ครับ นี่นะครับ
นะต่างกันลิบลับเลยนะ นะอันนี้ก็จะใบออกเขียวอ่อนๆ ไม่ค่อยใบจะเล็กใบจะห่อห่อแต่อันโน้นจะใบเขียวมากอันนั้นถูกน้ำสา
นี่นะครับ
น้ำสา ของฟรี ของดีแล้วก็ฟรีเขามาลงให้เลย
<laughs> ครับ
นะครับแต่มีกลิ่นเหม็นหน่อยแต่ว่า ประมาณสัปดาห์นึงก็หายแล้ว
ครับ
นะ
อาจารย์ใส่ปีละกี่รอบครับ
ปีละครั้งช่วงที่เขาเปิดหีบโรงงานเปิดหีบนะ
ครับ
ก็จะมีน้ำสาที่เขาเอาไปทำน้ำโรงงานน้ำตาลแล้วก็เอาอากาศน้ำตาลมาทำแอลกอฮอล์
ครับ
แล้วเศษซาก ที่ทำแอลกอฮอล์เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกมียีสต์มีไนโตรเจนสูง
ครับ
พอมาใส่แปลงหญ้าแปลงอ้อยเนี่ยจะงามมาก นะครับของดีฟรี
ของดีฟรีนะครับ
ครับ
ใครที่โรงงานอยู่ใกล้ๆก็
ครับ อยู่ใกล้ๆครับโชคดี
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลง อันนี้จะเข้าสามเดือนแล้วนะแปลงนี้
ครับ
ไม่ได้ตัดเพราะว่า ตัดตรงโน้นแล้วก็ ไม่ทันแล้ว
ครับ
ก็แปลงนี้ก็เลยเก่าไว้ตุนไว้หน้าแล้ง ประมาณเดือน กุมภามีนาเมษา
ครับ
อาจจะแก่หน่อยแต่ว่า ก็มันยังมีใบก็ยังดีกว่าที่กินฟาง
ครับ
นะแต่ฟางเนี่ยเราตั้งเป้าหมายจะไม่ให้เอาเข้าฟาร์มเลย
ครับ
นะเพราะว่าต้องซื้อเข้าราคาแพง เรามีหญ้าพอเพียง
ผมไม่ไม่เห็นกินฟางเลยนะครับ
ไม่มีฟางครับ
ไม่มีโรงเก็บฟางไม่มีฟางเลย
เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะไม่มีฟางในฟาร์มของเราถ้าจะมีก็คือเอาไว้ปูสำหรับวัวคลอด
ครับ
นะมีห้าหกก้อนประมาณนั้น นะครับเราจะไม่ให้กินฟางเลย นะเนี่ยจะงามมากนะอันนี้ก็ใส่น้ำตานะ
ครับ
นะครับ ใบนี่เขียวเขียวช่ำเลยนี่
นี่นะครับ
งามมาก
ต้นอวบต้น โตดีนะครับใบเขียว
ครับ
ใบใหญ่ดีนะ
อันนี้เข้าสามเดือนแล้ว
ครับ ปกติเขาจะตัดอยู่ที่กี่เดือนครับอาจารย์
ประมาณสี่สิบห้าวันถึงถึงสองเดือนอันนี้อันนี้ประมาณสี่สิบห้าวันเนี่ยแปลงนี้ อันนี้อันนี้สี่สิบห้าวันถึงสองเดือน ดูหญ้าหญ้าแพรกงามมาก
<chuckles>
เนี่ยสุดยอดของหญ้า
ครับ
อันนี้สี่สิบห้าวัน <coughs> ต้นอวบมาก
สวยนะครับต้นสวยเลย
ครับ ขณะนี้กำลังตัด อย่างนี้งัวกินได้หมดเลย ต้นอ่อนแล้วก็ใบเยอะโปรตีนก็จะสูง
ครับ อ๋อ เป็นช่วงที่กำลังกิน
ใช่ช่วงนี้ ใช่งัวกำลังกินเลย แต่ช่วงแปลงโน้นจะแก่ไป แต่ว่าอันนั้นจุดประสงค์แล้วเอาไว้สำหรับเสริมเอาไว้หน้าแล้ง
ครับ ครับ
หน้าแล้ง
ผลผลิตเขาประมาณกี่ตันครับที่อาจารย์ปลูกอยู่
ที่ปลูกอยู่เนี่ยปีหนึ่งเราตัด ประมาณห้าครั้ง
ครับ
ประมาณห้าครั้งครั้งหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่ตัน สี่ตันห้าตันต่อไร่
ครับ
ถ้าตัดประมาณนี้นะ
ครับ
อายุประมาณนี้ ปีนึงก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าตันนะ
ครับ
ประมาณนั้นนะ
โปรตีนล่ะครับอาจารย์
โปรตีนถ้าถ้าอยู่ในช่วงอย่างนี้ นะในช่วงอย่างนี้สี่สิบห้าวันถึงหกสิบวันเนี่ยโปรตีนก็ประมาณสิบสอง
สี่สิบห้าวัน สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าสิบสองเปอร์เซ็นต์ในสภาพแห้งนะ
ครับ
แห้งนะอันนี้เรียกว่าสภาพสดแบบนี้สดถ้าสดนะอยู่ประมาณสักสองนิดๆโปรตีนจะจะต่ำเพราะว่าไอ้หญ้าหญ้าเนเปียเนี่ย
ครับ ครับ
เขามีสภาพอวบน้ำมาก นะเขาจะมีความชื้นอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่า น้ำหนักหนึ่งร้อยโลเนี่ยจะมีน้ำอยู่แปดสิบกิโล
ครับ
แล้วก็เป็นวัตถุแห้ง ประมาณยี่สิบกิโล
ครับ
วัตถุแห้งนี่แหละที่จะที่จะเป็นสารอาหารให้กับวัว
อ๋อ ไอ้ที่เป็นน้ำก็
ทิ้งไป
ทิ้งไปนะครับ
ไปเต็มกระเพาะฟรีๆ
ครับ
<laughs> จากนั้นเขากินไปแล้วเนี่ย ถ้ากินเฉพาะหญ้าเนเปียเนี่ย มันก็ดีกว่าฟาง
ครับ
นะแต่ว่า ถ้าวัวตัวโตๆเนี่ยก็จะต้องเสริมอาหารด้วยเขาถึงจะพอ
อ๋อ ครับ
นะเพราะว่าวัตถุแห้งเขามีน้อย
ครับ
น้ำเยอะนะนี่คือข้อจำกัดเขาแต่ว่าผลผลิตเขาสูงมากนะแล้วก็ไม่มีระยะพักหน้าแล้งหน้าไหนก็เขาก็โตถ้ามีน้ำมีปุ๋ยก็โตตลอดทั้งปี
ครับ ไม่เหมือนกินนี
ไม่เหมือนไม่เหมือนกินนีรูซี่อันนั้นเข้าหน้าหน้าหน้า
หนาว
หน้าหนาวมันก็จะออกดอกพอออกดอกแล้วมันจะไม่โตนะ
ครับ ครับ
อ่าตัวนี้ก็จะกินได้ทั้งปีข้อดีเขา
ครับ แล้วถ้าเราจะคำ คำนวณไอ้วัวตัวหนึ่งกินกี่กิโลจะปลูกหญ้า
เอาเอาคิด
กี่
คิดตัวกลมๆ
ครับ
เลขกลมๆก็ถ้าเป็นสภาพสดแบบนี้ก็ก็คิดสักสิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว
ครับ
วัวร้อยโลกินได้สิบกิโล ห้าร้อยโลก็กินได้ห้าสิบกิโลประมาณนั้น
อ๋อครับ ครับ ที่เราต้องเตรียมให้เขาแต่ละวัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
งั้นเราไปเกี่ยวหญ้ามาเนี่ยเราต้องรู้ว่าหนึ่งกระสอบเนี่ยมันหนักกี่กิโลแล้ววัวเรา
ครับ
หนักกี่กิโลมันพอไหม
ครับ
นะบางทีเกี่ยวหญ้ามาหนึ่งกระสอบงัวเราแม่ใหญ่ๆมันก็ไม่พอนะ
ครับ
นะเพราะเขากินได้ตั้งห้าสิบหกสิบกิโลแต่เราไปให้สามสิบโลเนี่ย มันก็ต้องผอมลงละ
ครับ
นะมันก็ไม่โต งั้นเราก็ต้องรู้ว่าเขากินได้ประมาณนี้เราจะเกี่ยวหญ้ามาเท่าไหร่เนี่ยเราต้องคำนวณว่าตัวเขาโตน้ำหนักเท่าไหร่กินได้กี่กิโลอันนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องสำคัญ
อ๋อ ครับ ครับ
นะส่วนใหญ่แล้วเหนื่อยแล้วก็เลิก
<laughs> ไม่ได้ดูน้ำหนักนะ
อันนี้เรื่องมาก
<chuckles> ดูกำลังนะครับ
งัวก็โตตามตามใจคน
ครับ
คนคนขยันก็โตไวคน ไม่ขยันก็โตช้า
ครับ แล้วเราจะปลูก ปลูกหญ้าหนึ่งไร่เนี่ยครับ จะเลี้ยงได้กี่ตัว
หนึ่งไร่เลี้ยงได้กี่ตัวเนี่ยมันมันอยู่ที่ชนิดของหญ้านะ
ครับ
ชนิดของพันธุ์หญ้าแล้วก็อยู่ที่สภาพพื้นที่เราอยู่ในเขตชลประทานไม่มีน้ำให้ไหม
ครับ
สภาพดินเป็นยังไงเนาะ
ครับ
มันไม่มีอะไรที่ตายตัวสำหรับอาชีพการเกษตร อาชีพการเกษตรหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะได้ค่าสิบ
ครับ
หรือหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะได้ค่าศูนย์ก็ได้
ครับ
ฉะนั้นปัจจัยมันหลายอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ถ้าอย่างของอาจารย์เนี่ย อาจารย์มีโซลาร์เซลล์
ครับ
นะให้ช่วงหน้าแล้งช่วงนี้เราไม่ได้ให้เพราะฝนตกชุกช่วงหน้าแล้งแล้วก็มีน้ำจากโซลาร์เซลล์เนี่ยใส่ ฉะนั้นเราก็จะมีหญ้ากินได้ทั้งปี ถ้าเป็นหญ้าเนเปียเนี่ย นะครับถ้าเราดูแลดีๆก็ หนึ่งตัวเลี้ยงได้สองไร่เลยเอ้ย
หนึ่งไร่
อ่าหนึ่งไร่เลี้ยงได้สองตัว
ครับ
หนึ่งไร่เลี้ยงได้สองตัวประมาณนั้น
ครับ
นะครับ
ก็คือ
ก็ลองคำนวณดูแต่ถ้าเราปลูกแบบพืชไร่ทั่วๆไป นะรอน้ำฝนเนี่ยมันก็ไม่ถึงนั้นอ่ะมันก็อาจจะประมาณหนึ่งตัวหนึ่งไร่หรืออาจจะ
ครับ
สามไร่สองตัวอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่สภาพที่เราดูแล
ครับ ก็ต้องไปคำนวณจากการกินของวัว
การกินใช่ใช่
แล้วก็ผลผลิตที่เราทำได้
ผลผลิต ใช่
น่าจะใกล้เคียงที่สุด
อ่าอ่ามันไม่มีอะไรที่จะบอกว่าปลูกอันนี้เราเลี้ยงได้กี่ตัวเนี่ยมันไม่มีไม่มีข้อ
นะครับ ครับ
ข้อกำหนดนะครับมันอยู่ที่สภาพของพื้นที่
ครับ ครับ
พันธุ์หญ้า
แล้วก็การจัดการการดูแล
การจัดการการดูแลปุ๋ยน้ำถึงไหมอ่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าเรามีพื้นที่น้อยเราต้องทำแบบประณีต
ครับ
คำว่าประณีตก็คือต้องใส่ปุ๋ยให้น้ำนะพรวนดินนะครับอย่างเงี้ยผลผลิตก็จะสูงเราก็จะได้เพิ่มจำนวนตัวต่อพื้นที่สูงขึ้น
ครับ
นะ
แล้วหญ้าเนี่ยช่วยลดต้นทุนได้เยอะไหมครับอาจารย์
อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจนะครับถ้าขาดหญ้าก็คือตาย
ครับ
นะเลี้ยงวัวคือตายนะถ้าขาดหญ้าเนี่ยเพราะว่าซื้อทุกอย่างซื้อกระโพดซื้อหญ้าซื้อฟางซื้ออาหารมากินอันนี้ไปไม่รอดครับ
ครับ ไม่รอดเลยใช่ไหมครับ
ไม่รอด พันเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ไม่ไม่เกินร้อยเลยใช่ไหมครับ
นะครับ มันจะอยู่ได้ไม่นานมันอยู่ได้ช่วงที่งัวราคาแพง
ครับ
พองัวราคาตกอย่างสภาพณเวลานี้ทุกคนก็เหมือนกันหมดแหละก็คือคนซื้อน้อยลงคนขายมากขึ้น
ครับ
อ่าท่านยังจะอยู่ไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าจะเลี้ยงแบบยั่งยืนยาวนานเนี่ยต้องมีแปลงหญ้า
ครับ
ถึงจะอยู่ได้ระยะยาวแล้วก็
ครับ
ต้นทุนจะต่ำมากเพราะว่างัวมันกินหญ้าเป็นอาหารหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของต้นทุนทั้งหมดอยู่ที่แปลงหญ้า
ครับ
นะอีก
ก็เหมือน
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นส่วนอื่นๆนะฉะนั้น
ค่ายา ค่าดูแล
ใช่ใช่
นะครับ
ฉะนั้นเรามีแปลงหญ้าเนี่ยเราต้นทุนเราลดไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
นะครับอย่างของอาจารย์เนี่ยแปลงที่อยู่ข้างในเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ไม่มีต้นทุนเรื่องอื่นๆนะ <laughs> มีแต่ต้นทุนที่ยาถ่ายพยาธิทำวัคซีนปีหนึ่งก็ประมาณสามครั้งเนี่ย
<laughs> ครับ
ที่เราต้องซื้อยาถ่ายพยาธิให้เขาเท่านั้นเองแล้วก็วัคซีนลำปีถึงปีปีละครั้งแล้วก็ฉีด
ครับ
นั่นคือค่าจ่ายท่านเองแล้วก็นอกนั้นก็เป็นค่าดูแลรั้วไม่ให้วัวมันพังรั้วท่านเอง
ครับ
อื่นๆไม่มีปัญหาเลยต้นทุนต่ำมาก
ถึง ถึงตัวละพันไหมครับอาจารย์
นะ
ถ้าคิดเป็นตัว
ต้นทุนนั่นเหรอ
ครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึง
ต่อปีนะครับ
<laughs> ครับไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงพันนะครับ
ครับไม่ถึงพัน
นี่ก็ถือว่าเป็นทำไมว่าอาจารย์ขายวัวได้ถูกกว่าที่อื่น
ครับ ฮะใช่ผมไม่ได้เดือดร้อนตรงนั้นไง
ครับ
นะครับผมขายได้ราคายังไงผมก็ก็พออยู่ได้เพราะว่าเราต้นทุนต่ำ
ครับ
นะช่วงไหนราคาที่งัวมันแพงๆแล้วก็ขายขายทุกตัวนะ
ครับ ขายทุกตัว
ทุกตัวถ้าถ้าสู้ราคาได้ตามนั้นนะที่เราตั้งไว้นะแต่ว่าของอาจารย์เนี่ยเราตั้งเป็นมาตรฐานเราไม่ได้ขึ้นตามกระแสนะ
ตัวรัก ครับ
เป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้วล่ะ
ครับ
นะจะขึ้นจะลงแล้วก็ขายราคานี้แหละนะครับ
เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
งัว ถ้าเป็นงัวเทาก็แปดหมื่นงัวเทาโบ๊ทก็แสนสองงัวแดงก็แสนห้าอย่างนี้นะครับ
ตัวเมียนะครับ
ครับตัวเมียตัวเมียแดงก็ตัวผู้ก็เจ็ดหมื่น
ครับ
นะเทาตัวผู้ก็หกหมื่น
ครับ
จะซื้อมาซื้อกี่ปีก็ราคานี้แหละครับ
ไม่มีขึ้นมีลงตามกระแสนะครับเพราะ
ครับ ครับ ครับ
ต้นทุนคงที่ตลอด
คงคงที่เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไร
<laughs> ครับ
นอกจากดูแลเรื่องใส่ปุ๋ยดูแลเรื่องค่าอ่าสวัสดิบาลอะไรเงี้ยนะก็เป็นค่าจ่ายที่คงที่
ครับ ถ้าคิดเป็นตัวก็อาจเทียบกับฟาร์มอื่นก็อาจจะราคาขายอาจจะถูกแต่กำไรอาจจะมากกว่าก็ได้
นะครับ อ่าใช่ ใช่ครับขายถูกกว่าเขาแต่ว่ากำไรไม่ได้ต่างกันนะ
ก็ก็ลบพันหนึ่งกันแล้วกัน
นะครับ แต่ว่าเราสบายนะ
<laughs> ครับ
จากการอย่างเงี้ยเราสบายเราไม่ต้องเป็นทุกข์
ครับ ครับ
นะเราเลี้ยงงัวแล้วมีความสุข
ครับ
นะ
ผมเคยเจอบางที่นะครับ ต้นทุนเนี่ยโอ้โหเลี้ยงเป็นแสนสองแสนต่อเดือนเนี่ย
ใช่ใช่ครับอันนั้นนะอันนั้นคือความทุกข์
ครับ ครับ
นะเลี้ยงงัวต้องมีความสุข
ครับ
นะถ้าถึงเดือนแล้วจะหาเงินที่ไหนมาซื้ออาหารให้เขาเนี่ยคือความทุกข์
ครับ
นะ
เกษตร
แต่ถ้าถึงในแต่ละเดือนเขามีหญ้ากินเขามีอาหารกิน นะงัวกินหญ้าเราเห็นเขากินหญ้า เขาสมบูรณ์แล้วก็มีความสุขแล้ว
ครับ
นะเห็นงัวได้ยินเสียงงัวแทะเล็มหญ้าพรึบพรึบเนี่ยแล้วนี่คือความสุข
ครับ
นะ
เป็นที่สุดของคนเลี้ยงวัวแล้วนะครับ
ครับ
เวลาได้ไปอยู่ในแปลง
คือเราเราไม่ไม่ได้ ต้องการกำไรที่สูงสุดขนาดนั้น
ครับ
นะเราอยู่ได้คนเลี้ยงซื้อไปแล้วเขาก็อยู่ได้ นะซื้อไปแล้วไม่ขาดทุนเนี่ยก็ถือว่าเราก็มีความสุขแล้วนะ
ครับ ครับ
เนี่ยหญ้าแพรกนี่สุดยอดนะ
หญ้าธรรมชาตินะครับ
อันนี้โปรตีนสูงมากนะ
ครับ หญ้าแพทย์
นะหญ้าแพรกเนี่ย ที่ที่ที่ป่าลานฟาร์มเราเน้นหญ้าแพรกโดยเฉพาะ แปลงปล่อยเนี่ย
ครับ
หญ้าแพรกเนี่ย diameter เขาสูงหมายความวัตถุแห้ง
ครับ
วัตถุแห้งเขาถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนเปียวัตถุแห้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะพอวัตถุแห้งเขาสูงโปรตีนเขาก็จะสูงโปรตีนเขาถึงสิบสาม
ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ กินไปหนึ่งร้อยโล เขามีตัวที่จะให้สารอาหารวัตถุแห้งเนี่ยถึงสามสิบกิโล
ครับ
เนาะ ฉะนั้นวัววัว ของป่าลานฟาร์มเนี่ยกินหญ้าแพรกอย่างเดียวเขาก็อยู่ได้สบาย
ครับ
นะสภาพสมบูรณ์ นะ
ครับ
อันนี้คือสุดยอดของหญ้าพันธุ์พื้นเมืองนะบางคนอาจจะหัวเราะว่า เอาหญ้าอะไรมาปลูกเลี้ยงวัวนะ
<laughs>
แต่จากประสบการณ์เลี้ยงวัวมาสามสิบกว่าปีเนี่ยสุดท้ายก็มาจบที่หญ้าแพรกบ้านเรานี่แหละ
ครับ
เนาะหญ้าอื่นๆปลูกก็ตายหมดงัวย่ำตายหมด
ครับ แต่ขอเสริมอีกนิดนึงครับอาจารย์ อาจารย์เริ่มมาสามสิบกว่าปีเนี่ยเจอเจอวัวถูกกี่รอบแล้วครับ
สามรอบแล้ว
สามรอบ
นะสามรอบแล้ว
ก็ถือว่าประมาณสิบปีครั้ง
นะ เอ่อ ครั้งที่ลงยาวนานมากสุดคือช่วงปีสามสามสี่
สามสี่แล้วครับ
อ่าสามสี่ยาวไปถึงปีสี่เจ็ดสี่แปด
ครับ
ช่วงนั้นยาวมาก
ลงยาวเลย
ลงยาวมากนะตั้ง สมัยตั้งแต่กระแสงัว อินดูบราซิลเข้ามาปีสามศูนย์นะ
โอ้โหยาว ครับ
อ่าแรงมากพอมาปีสามสามสี่มันก็เริ่มลงละ
ครับ
เป็นลงยาวเลย
ครับ
จนถึงปีสี่เจ็ดสี่แปด สี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยผมเริ่มตั้งสมาคมกันก็เริ่มประกวดงัวกระแสก็เริ่มมาใหม่
ครับ
เริ่มประกวดงัวกัน ทำมี เฟซบุ๊ก มีไลน์กันก็กระแสก็เริ่มมาใหม่อีก
ครับ
นะแต่ว่าช่วงนั้นกินยาว หลังจากนั้นก็มาปี ปีห้าสี่ห้าห้าแต่ไม่นาน
ครับ
นะช่วงนั้นลงมะลงไม่มากแล้วก็ไม่นานเท่าไหร่ก็กลับขึ้นมาใหม่
ครับ
แล้วก็นี่มานี่อีกรอบนึงแล้วเนี่ย
ครับ
นะ ก็อยู่ที่เราแหละเราจะปรับตัวยังไง นะครับถ้าเราตื่นตื่นตามกระแสเราก็ต้องต้องขาย
ครับ
นั่นแหละคือขายถูกแล้ว
ครับ
นะถ้าเราไม่ตื่นเรามีหญ้าให้เขากิน นะ เราก็จะอยู่ได้
ครับ
นะ
ก็คือเคล็ดลับอย่างเดียวเลยปลูกหญ้านะครับ
ปลูกหญ้าอย่างเดียว
<laughs> ไม่ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ
ไม่ต้องทำอย่างอื่นมีหญ้าอย่างเดียวนี่แหละปลอดภัย
ครับ
อ่าปลอดภัยต้นทุนต่ำ นะครับแล้วก็ยั่งยืน
ครับ ก็ให้อาจารย์ฝากช่องทางติดต่อหนะครับอาจารย์ เบอร์โทร
ครับก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หกครับ
ครับผม เพจ
ป่าลานฟาร์ม
ครับ เพจก็ป่าลานฟาร์มนะครับ
นะป่าป่าลานฟาร์มลพบุรี นะช่องนั้นก็จะมีผมจะให้เกร็ดความรู้
ครับผม
ทุกวัน
ครับ
นะเป็นช่องเรียว
ครับ
นะหนึ่งไม่เกินหนึ่งนาที
<laughs> ดีนะครับ สำหรับมือใหม่หรือมือเก่าเนี่ยได้ความรู้ทุกวันนะครับ
ครับ ครับ
เข้าไปชมได้นะครับ
ครับครับประชุมได้ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูที่แปลงนะครับ
ครับครับ